เรื่องราวของซ่งซูหังในตอนนี้นะครับ บอกเลยว่าเปิดมาก็วุ่นวายสุดๆเลย คือหลังจากเพิ่งรอดตายมาหมาดๆนะฮะก็โดนยิงด้วยปืนใหญ่เซียน ลอยเคว้งอยู่กลางอวกาศเฉยเลย
อืม
โทรศัพท์ที่ผู้อาวุโสขาวอุตส่าห์ดัดแปลงให้ก็ไม่มีสัญญาณ แล้วท่ามกลางความมืดมิด เขาก็ไปเห็นวังประหลาดหลังหนึ่ง ตั้งอยู่บนอุกกาบาต
สัญชาตญาณก็บอกเลยใช่ไหมคะว่าอันตราย
ใช่ครับ ร้องเตือนทันทีเลยว่าอย่าเข้าไป แต่ก็นะฮะ มันก็ดูเหมือนจะเป็นทางรอดเดียวที่เขามีตอนนั้น
ตรงนี้คือจุดที่โชคชะตาเล่นตลกกับเขาแบบชัดเจนมากเลยค่ะ คือต่อให้สัญชาตญาณบอกว่าอันตรายแค่ไหน แต่สุดท้ายร่างกายเขาก็ถูกดูดเข้าไปในวังที่ชื่อว่าศาลาธาราใสอยู่ดี
เหมือนโดนบังคับเข้าไป
ใช่ค่ะ มันเหมือนกับว่าจักรวาลนี้มีสคริปต์ของมันอยู่แล้ว แล้วซ่งซูหังก็เป็นแค่ตัวละครที่ต้องเล่นไปตามบทนั้น ไม่ว่าเขาจะเต็มใจหรือไม่ก็ตาม ซึ่งเป็นธีมหลักของเขามาตลอดเลย
พอเข้าไปก็เจอคนรับใช้ชายหญิงคู่หนึ่ง แล้วก็สลบไป ตื่นมาอีกทีก็อยู่บนสะพานโค้งขนาดยักษ์ แล้วก็ได้เจอกับเจ้าของวัง นางฟ้าฉู่ครับ ปรมาจารย์ที่ดูแล้วน่าจะส่งพลังมาก แต่กลับอยู่ในสภาพง่วงนอนตลอดเวลา
ง่วงตลอดจริง ๆ ค่ะ
แล้วเรื่องที่แปลกที่สุดก็เกิดขึ้นฮะ นางฟ้าฉู่มองหน้าเขาแล้วก็ทักขึ้นมาว่าซ่งปัญญาอ่อน
ชื่อซ่งปัญญาอ่อนหรือ Slow-Witted Song นี่เป็นปมปริศนาที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ คือนางฟ้าฉู่อธิบายว่าซ่งซูหังเนี่ย ไม่ใช่การกลับชาติมาเกิดของคนคนนั้นแน่นอน
อ๋อ ไม่ใช่
ใช่ค่ะ เพราะว่ารูปลักษณ์ภายนอกก็คล้ายกันแค่นิดเดียว แต่สิ่งที่ทำให้เธอสับสนคือกลิ่นอายของจิตวิญญาณ
กลิ่นอ้าย
ค่ะ ที่มันคล้ายกันจนน่าตกใจ มาเลยทำให้เกิดคำถามขึ้นมาเลยว่า ในจักรวาลนี้ ความเชื่อมโยงทางจิตวิญญาณ มันอาจจะซับซ้อนกว่าแค่การเกิดใหม่หรือเปล่า
เป็นไปได้ครับ แต่นางฟ้าฉู่ก็ดูจะ ขี้เกียจเกินกว่าจะสนใจรายละเอียด
<laughs>
เธอเลยตัดสินใจพาซ่งซูหังกับชูชู ไปฝึกในที่พิเศษที่เรียกว่าเมืองแห่งกาลเวลา
อือหือ
ที่ซึ่งเวลา1วันข้างนอกจะเท่ากับ 12 วันข้างใน ฟังดูดีมากเลยใช่ไหมครับ
เป็นโอกาสทองเลยนะคะ
แต่ทันทีที่ส่งทั้งสองคนเข้าไป นางฟ้าฉู่ก็ล้มตัวลงนอนหลับลึก แล้วก็ลืมเรื่องของพวกเขาสองคนไปเลย
ลืมไปเลย
แถมยังหยุดเวลาทั้งศาลาอีกต่างหาก
สถานการณ์นี้มันทั้งตลกแล้วก็น่าสิ้นหวังในเวลาเดียวกันเลยนะคะ คือในขณะที่ซ่งซู่หังกำลังเจอชะตากรรมที่คาดเดาไม่ได้เพราะความขี้ลืมของเซียนเนี่ย ตัดภาพไปที่โลกมนุษย์ เพื่อนสนิทของเขาอย่างเกาหัวมั่วๆ ก็กำลังเจอชะตากรรมที่ต่างกันสุดขั้วเลย
โอ้โห เรื่องนี้หามากครับ เกาโหโมโมที่เป็นนักเขียนนิยายออนไลน์ ถูกอาวีเจียวเจียว หรือเจ้าหญิงมังกรที่เป็นแฟนนิยายตัวยงของเขาเนี่ย หลอกให้ลงมารับพัสดุด่วน
อ๋อ
แต่กลับโดนจับตัวไปขังไว้ในห้องมืดเล็กๆ ซึ่งจริง ๆ แล้วคือห้องสุดหรูพร้อมคอมสเปคเทพ เพื่อบังคับให้เขาเขียนนิยายวันละ10,000ถึง20,000ตัวอักษร
เหตุผลคืออะไรคะเนี่ย
เหตุผลง่ายมากครับ เธอทนรออ่านตอนต่อไปไม่ไหวแล้ว
โอ้โห <laughs> มันคือการเปรียบเทียบความทุกข์ทรมานที่น่าขันมาก ซ่งซูหังติดอยู่ในมิติเวลาที่บิดเบี้ยวแล้วก็ถูกลืม
ใช่
ส่วนเกาห่มมั่วๆ ทุกข์ทรมานอยู่ในห้องแอร์เย็นๆ พร้อมอุปกรณ์ครบครัน เพราะโดนบังคับให้ทำงานที่ตัวเองรัก มันสะท้อนความต่างสุดขั้วระหว่างโลกผู้ฝึกตนกับโลกมนุษย์ยุคใหม่ได้ดีจริง ๆ ค่ะ
กลับมาที่เมืองแห่งกาลเวลาฮะ หลังจากถูกลืมไปแล้ว พวกเขาก็ต้องฝึกฝนกันเอง ซึ่งซ่งซูหังก็ทำได้น่าทึ่งมาก คือสามารถเปิดตันเถือนที่ 3 ได้สำเร็จ ซึ่งถือเป็นการก้าวกระโดดครั้งใหญ่เลยนะฮะสำหรับคนที่เพิ่งเข้าวงการมาไม่นาน
ใช่ค่ะ เป็นการปลดล็อกแหล่งพลังงานใหม่ในร่างกายเลย
ส่วนชูชูก็เก่งไม่แพ้กัน ทะลวงถึงตันเถียนที่ 5 ได้สำเร็จ แต่พวกเขาก็ติดอยู่ในนั้นนานถึง 26 วัน เพราะเจ้าสำนักยังหลับไม่ตื่น
นี่คือการตอกย้ำธีมความไร้อำนาจในการควบคุมอีกครั้งเลยนะคะ ซ่งซูหังมักจะได้รับโอกาสดีๆ จากผู้ทรงพลังเสมอ
อืม
โอกาสพวกนั้นก็มักจะมาพร้อมกับความไม่แน่นอนที่เขาควบคุมไม่ได้เลย เหมือนได้รับตั๋วไปเที่ยวสุดหรู แต่คนขับดันเผลอหลับแล้วล็อกประตูรถทิ้งไว้อย่างนั้นเลย
และสถานการณ์ก็บีบคั้นขึ้นไปอีกครับ พวกเขาเข้าไปในโถงประลองใต้ดินแล้วต้องเจอกับรูปปั้นทองสำริด108 ตัว
โอ้โห เยอะมาก
ที่แต่ละตัวแข็งแกร่งระดับปราณแท้ขั้นสองซึ่งสูงกว่าระดับของพวกเขาทั้งคู่เลย พวกเขาก็เลยต้องร่วมมือกันสู้แบบทุลักทุเลมาก แล้วในจังหวะที่คับขันที่สุด หายนะที่แท้จริงก็มาเยือนครับ
จังหวะนี้มันโหดร้ายมากจริง ๆ ค่ะ ขณะที่ซ่งซูหางกำลังใช้ท่าไม้ตายเพลงดาบเกล็ดกลับท่าระบำมังกร เพื่อสร้างช่องว่างให้ฉูชู่หนี ทันใดนั้นเอง ยันเคลื่อนย้ายหมื่นลี่ที่ผู้อาวุโสขาวให้ไว้แล้วก็ตั้งเวลาไว้ 30 วัน มันทำงานขึ้นมาพอดีเป๊ะ
ใช่ครับ คือร่างของซ่งซูหังหายวับไปกลางอากาศเลย ต่อหน้าต่อตาฉูชู่ ทิ้งให้เธอต้องเผชิญหน้ากับรูปปั้น 108 ตัว เพียงลำพัง
โหดร้ายมาก
ผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมยันของผู้อาวุโสขาวถึงทำงานในจังหวะที่เลวร้ายแบบนี้พอดี มันเป็นแค่ความซวย หรือว่ามีกลไกอะไรเบื้องหลังกันแน่
มันไม่ใช่แค่โชคร้ายธรรมดาแล้วค่ะ แต่มันคือการตอกย้ำว่า ในโลกนี้เจตนาดีของเซียนผู้ทรงพลังอย่างผู้อาวุโสขาว
อืม
ก็สามารถสร้างหายนะได้ไม่ต่างจากเจตนาร้ายเลย มันท้าทายแนวคิดที่ว่าคนระดับสูงจะรอบคอบเสมอไป แล้วก็แสดงให้เห็นว่าซ่งซูหังอยู่ในจักรวาลที่ความโกลาหลหรือ chaos เนี่ย เป็นตัวแปรสำคัญพอๆกับพลังอำนาจเลย
เป็นการหักหลังโดยโชคชะตาจริงๆ
ใช่เลยค่ะ
การเดินทางที่ควบคุมไม่ได้ครั้งนี้จบลงเมื่อร่างของซ่งซูหังพุ่งทะลุเข้าไปในโพรงต้นไม้ขนาดยักษ์ ที่นั่นเขาได้เจอกับสิ่งมีชีวิตที่น่าจะเรียกว่าเป็นศัตรูตามธรรมชาติของผู้ฝึกตนเลย
ก็คือแมงกระพรุนเรืองแสงยักษ์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ความสามารถของมันน่ากลัวมาก มันดูดกลืนพลังงานทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นพลังของยัน พลังปราณแท้จากท่าไม้ตายหรือแม้แต่โล่ป้องกัน ทุกอย่างถูกมันเปลี่ยนเป็นพลังงานบริสุทธิ์แล้วดูดเข้าไปจนหมดเลย
ถูกต้องค่ะ มันคือสถานการณ์ที่สิ้นหวังคือสมบูรณ์แบบ เพราะทุกสิ่งที่ผู้ฝึกตนใช้เป็นอาวุธ กลับกลายเป็นอาหารของมัน
ยิ่งสู้ยิ่งโดนดูดพลัง
ใช่ค่ะ ยิ่งสู้ศัตรูก็ยิ่งแข็งแรงขึ้น ซ่งซูหังทำอะไรไม่ได้เลย นอกจากรอให้พลังงานหมด แล้วก็หมดสติไป ซึ่งนั่นก็นำไปสู่จุดเปลี่ยนที่เจ็บปวดที่สุดในตอนนี้
พอเขาตื่นขึ้นมาอีกทีก็พบว่าตัวเองอยู่ในห้องกระจก พร้อมกับลูกแก้วสีดำปริศนา ด้วยความอยากรู้อะนะ เขาก็เลยลองเอามือไปสัมผัสมัน และวินาทีนั้นเอง หายนะก็บังเกิดครับ
อืม
เสียง 88,888 เสียงดังกระหึ่มขึ้นมาในหัวของเขาพร้อมกัน มันคือเสียงของวิชาลับต่างๆ ที่ถูกยัดเยียดเข้ามาในสมองโดยตรงเลย
โหดมาก
เป็นเวลาเกือบ2 วันที่เขาต้องทนทุกข์ทรมานกับเสียงพวกนี้ จนเกือบจะเป็นบ้าไปเลย
ตัวเลข 88,888 ที่เจาะจงขนาดนี้ บ่งบอกว่ามรดกวิชานี้ถูกสร้างขึ้นอย่างจงใจและพิถีพิถันมากค่ะ มันไม่เหมือนการเรียนรู้ แต่เป็นการดาวน์โหลดข้อมูลเข้าสมอง โดยไม่สนเลยว่าผู้รับจะพร้อมหรือไม่
อืม
ผลลัพธ์ก็คือ พลังจิตของเขาทะยานขึ้นสู่ระดับปราณแท้ขั้น 3 ในทันที แต่ก็สร้างความไม่สมดุลอย่างรุนแรง พลังจิตของเขาก้าวกระโดดไปไกลเกินกว่าที่ร่างกายจะรับไหว
แล้วเขาก็ได้วิชาใหม่ที่ฟังดูโกงมากนะฮะ คือวิชาประเมินค่า แต่ กลับกลายเป็นว่ามันเป็นคำสาปดีๆ นี่เอง
อ้าว
ทุกครั้งที่ใช้ต้องจ่ายด้วยเลือดเนื้อของตัวเอง ตอนแรกเขาลองใช้กับก้อนหินธรรมดาธรรมดาที่มีอายุเป็นพันล้านปี แค่นั้นฝ่ามือเขาก็ถูกเผาไหม้จนดำเป็นตอตะโกเลย
โอ้โห แค่หินธรรมดาเองนะคะ
ใช่ครับ พอลองใช้กับหุ่นเชิดลึกลับ ร่างกายของเขาก็มีบาดแผลนับหมื่นแห่งปรากฏขึ้นมาทันที เหมือนโดนมีดนับพันกรีด
ใช่ค่ะ ซึ่งหลักการของมันน่าสนใจมาก คือมันเหมือนกับการบังคับดึงข้อมูลจากกฎเกณฑ์แห่งสวรรค์หรือ Akashic Records ของจักรวาลโดยตรงเลย
อ๋อ
ยิ่งข้อมูลนั้นลึกลับ ทรงพลังหรือเก่าแก่มากเท่าไหร่ ค่าธรรมเนียมที่ร่างกายต้องจ่ายก็ยิ่งสูงขึ้นเป็นเงาตามตัว มันไม่ใช่การใช้พลัง แต่คือการต่อรองกับจักรวาล โดยเอาตัวเองเป็นเดิมพัน
แต่เรื่องที่เลวร้ายที่สุดยังมาไม่ถึงครับ
ยังมีอีกเหรอคะ
คือหลังจากที่เขากลับไปเจอชูชูอีกครั้ง เขาก็พบว่าวิชานี้มันควบคุมไม่ได้ แค่เขาจับมือชูชูเพื่อทักทายตามปกติวิชาประเมินค่าก็ทำงานเองทันที
โอ้ ไม่นะ
ทำให้มีบาดแผลปรากฏขึ้นบนมือของเขาทันทีเลย
สถานการณ์มันพลิกผันจากพลังที่น่าทึ่งกลายเป็นคำสาปที่น่าสะพรึงกลัวไปเลย พลังที่เขาเพิ่งได้รับมา ไม่ได้เป็นเครื่องมือที่เขาเลือกใช้ได้ตามใจชอบอีกต่อไปแล้ว
กลายเป็นระเบิดเวลา
ใช่ค่ะ มันกลายเป็นระเบิดเวลาที่พร้อมจะทำร้ายเขาทุกวินาที ทุกการสัมผัส ทุกปฏิสัมพันธ์กับโลกรอบตัว กลายเป็นความเสี่ยงที่จะทำให้ตัวเองบาดเจ็บสาหัส
และแล้วฉากที่นองเลือดที่สุดในตอนนี้ก็มาถึงครับซ่งซูหังไม่ได้สัมผัสอะไรเลยนะฮะ เขาแค่คิดในใจ
แค่คิดเหรอคะ
ใช่ครับ แค่คิดสงสัยว่ากระเป๋าลดขนาดที่เขาพกติดตัวอยู่นั้นมีที่มาอย่างไร วินาทีต่อมา บาดแผลนับพันก็ปรากฏขึ้นทั่วร่าง เลือดจำนวนมหาศาลพุ่งกระฉูดออกมาอย่างควบคุมไม่ได้
โอ้โห เพราะข้อมูลที่คำบ้ารับตอบแทนกลับมามันทรงพลังเกินไปค่ะ ข้อมูลบอกว่ากระเป๋าใบนี้สร้างโดยเซียนข้ามผ่านเคราะห์สวรรค์ขั้น 9
โห ระดับ 9 เลย
ซึ่งเป็นตัวตนที่อยู่เหนือกว่าระดับราชันที่แท้จริงไปอีกหลายขั้น การไปดึงข้อมูลของสิ่งที่เกี่ยวข้องกับตัวตนระดับนั้น ราคาที่ต้องจ่ายจึงสูงมหาศาลจนแทบจะเอาชีวิตของเขาไปเลย
ตอนนี้ซ่งซูหังก็เหลือแค่ร่างที่อาบไปด้วยเลือดอยู่ในสภาพปางตายจากพลังที่ตัวเองควบคุมไม่ได้
อืม
เขากับชูชูยังคงติดอยู่ในเมืองแห่งกาลเวลา โดยที่นางฟ้าชูก็ยังคงหลับลึกไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลย
แต่ในขณะที่สถานการณ์ภายในกำลังย่ำแย่ ปัจจัยภายนอกก็เริ่มเคลื่อนไหวแล้วค่ะ
มีอะไรเกิดขึ้นครับ
มีสองเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นพร้อมกัน อย่างแรกคือ หลี่อินจู เด็กสาวที่หลับไหลอยู่ ได้ตื่นขึ้น และบังเอิญไปกระตุ้นสัญญาณเตือนภัยของศาลาทาราใสเข้า
อ๋อ
ซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้นางฟ้าฉูดตื่นขึ้นมาในที่สุด แต่ที่น่ากังวลกว่านั้นคือ ผู้เฒ่าโศกา
ผู้เฒ่าโศกา
ใช่ค่ะ เซียนระดับจักรพรรดิวิญญาณขั้น 5 ที่ติดหนี้บุญคุณผู้อาวุโสขาวกำลังใช้ยันตามหาตำแหน่งของซ่งซูหัง และตอนนี้เขาได้เดินทางมาถึงหน้าประตูของศาลาทาราใสแล้ว
โอ้โห มาได้จังหวะพอดีเป๊ะเลย
พอดีเกินไปค่ะ
ทิ้งท้ายไว้น่าคิดเลยครับ ในขณะที่ซ่งซูหังอยู่ในสภาพที่อ่อนแอที่สุด และกำลังจะเสียเลือดจนหมดตัวเนี่ย อะไรจะเกิดขึ้นเมื่อผู้เฒ่าโศกา ที่กำลังตามหาเขาเพื่อเริ่มบททดสอบตามพันธสัญญา มาพบเข้า
เขาจะมองว่านี่คือส่วนหนึ่งของการทดสอบ หรือจะเกิดความเข้าใจผิดที่นำไปสู่หายนะที่เลวร้ายกว่าเดิม
และนางฟ้าฉู่จะตื่นขึ้นมาทันเวลาเพื่อจำให้ได้หรือไม่ ว่าเธอได้ทิ้งเด็กฝึกหัดสองคนไว้ในเมืองที่กาลเวลาบิดเบี้ยวแห่งนี้